เกษตรกรท่านนี้นะครับ ปลูกสวนปาล์มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีบ่อปลานำครับพี่น้อง มีอยู่สองสามอย่างครับ ปลูกเกษตรกรท่านนี้เนาะครับ ปลูกไม้ไผ่ครับนี่ครับ เอาหน่อมันไปขายครับ ประมาณเป็น 20 กอพุ้นนะครับ ไม้ไผ่ครับนี่ กอบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ลำก็ลำบักใหญ่นะครับ ไม้ไผ่อันนี้ครับนี่ ปลูกไว้เอาหน่อมันไปขายครับนี่ นี่ครับ อันนี้ปาล์มเนาะครับ เราปลูกปาล์มพร้อม ปาล์มพอมันเป็นหมากแล้วก็เอาขอมาเกาะเอาไปขายเนาะครับ เนี่ย บ่อปลาก็มีบ่อหนึ่งครับ อันนี้เลี้ยงปลาพร้อม เกษตรกรท่านนี้เนาะครับ ปาล์มลาวหลายหลายพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ต้นปาล์มเนาะครับ มีประมาณ <coughs> 10 กว่าไร่ครับ สวนปาล์มลาวครับ เฮ็ดสวนปาล์มไปพร้อม แล้วก็จัดสรรที่ดินแบ่งขายนำครับ เกษตรกรท่านนี้ครับ เฮ็ดอยู่หลายอย่างครับเนี่ย แล้วก็เลี้ยงไก่เนาะครับ ผสมผสานนำครับ เป็นไก่ตีเนาะครับผม อันนี้ก็คือตาข่ายเนาะครับ ตาข่ายล้อมไก่ไว้เนาะครับนี่ ล้อมไว้บ่ให้ออกเนาะครับ นี่ครับ ตาข่ายไก่ก็สิมีประมาณหว่าง 40 ถึง 50 โตครับ หากินอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้หากินอยู่ทางไกลไฮ่นาพุ้นนะครับ สวนปาล์มครับนี่ จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดงานก่อนครับ